เช้าที่สดใสกับใจที่เบิกบาน วันนี้คณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ได้ร่วมจัดกิจกรรม เพาะชำกล้าไม้แบ่งปันกลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ วันนี้ก็ได้มีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ร่วมกันนะคะ จากสตรีที่มาจากทุกๆตำบลนะคะ รวมกัน 30 คนนะคะ วันนี้เป้าหมายก็คือเพาะชำกิ่งหม่อนกับกิ่งชะอม แล้วก็ตอนกิ่งมะนาวนะคะ กิ่งหม่อนก็เอามาจากหมู่บ้านนะคะ มาร่วมกันที่จะทำกิ่งให้ได้มากที่สุดสำหรับวันนี้ สำหรับการตอนกิ่งมะนาววันนี้ ถ่ายทอดโดย น้องแชมป์ น้องจิน น้องมน พัฒนากรของเรานะคะ ช่วยกันสอนช่วยกันแนะบนพื้นที่ของบ้าน ผู้ช่วยพาเป็นผู้ช่วยของบ้านน้อย ตำบลตรวจ บ้านผู้ช่วยพาต้นแบบของครัวเรือนทำเกษตรผสมผสาน วันนี้มีกิ่งมะนาวมากมายที่จะตอนกิ่งเพื่อแบ่งปันให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ การตอนก็จะได้ผลผลิตเร็วหน่อย ปลูกไม่นานก็จะได้มะนาวแล้วนะคะ ทั้งชำทั้งตอนวันนี้ก็ได้ 200 กิ่งด้วยกันค่ะ และนี่คือความสามัคคีของสตรีศรีณรงค์ค่ะ
ปลูกผักสามัคคี สตรีศรีณรงค์ เย้